สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดขนาด 12 ตันนะครับมาแนะนำให้ชมกันนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถขุดของยี่ห้อ KOBELCO นั่นเองนะครับตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะฮะเป็น KOBELCO รุ่น SK 135SR -3 YY07 แล้วนะครับลูกค้าครับเป็น-3แล้วก็เป็น Y07 แล้วนะฮะบอกได้เลยว่ารุ่นนะฮะตัวนี้เนี่ยนะฮะใหม่มากๆนะลูกค้าครับถ้าเกิดเทียบกันได้ง่ายเนี่ยเขาจะเทียบเท่ากับตัว SK 140 Mark 10 บ้านเรานั่นเองนะครับเรียกได้ว่าใหม่มากๆนะตัวนี้นะครับแล้วก็ออปชันของเจ้าตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามา full option ออปชั่นจัดเต็มมากๆนะฮะตามชื่อต้นคลิปเลยนะฮะเริ่มจากตัว arm ของเขานะฮะที่ไม่ใช่ arm ธรรมดานะตัวนี้เนี่ยเป็นสเปค arm ยาวพิเศษนะครับลูกค้าครับก็คือช่วง arm ของเขาเนี่ยเขาจะยาวนะฮะกว่ารถพวกขุด standard ทั่วไปเนี่ยประมาณ 30-40 เซนได้เลยนะครับช่วง arm นะฮะยาวกว่ารถขุดทั่วไป 30-40 เซนได้เลยและไม่หนำซ้ำตัวนี้นะฮะมีลายหัวกระแทกเดิมๆจากโรงงานติดมาให้ด้วยนะครับนี่นะฮะทั้ง arm พิเศษนะฮะลายหัวกระแทกนะฮะเดิมๆจากโรงงานและมีหนำซ้ำนะตัวนี้นะฮะสเปคใบแท็กของเขายังเป็นใบแท็กใหญ่ด้วยนะครับนี่นะฮะ full option จัดๆเลยนะฮะนี่ตัวนี้นะครับหายากมากนะฮะออปชั่นแบบนี้ถ้าเกิดท่านใดที่กำลังตามหานะรถขุดโกเบนะฮะที่ต้องการออปชั่นเต็มๆ full ๆแบบนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนรีบจับรีบจองได้เลยนะครับนี่สภาพรอบคันสวยตามสไตล์รุ่นใหม่บุ้งกีสวยนะฮะตะขอยกหนักมีติดมาให้เรียบร้อยตามสไตล์รถญี่ปุ่นนะครับนี่นะฮะรถญี่ปุ่นจะมีมาให้ทุกคันเลยนะครับ สวยมากเดี๋ยวเปิดดูแพ control กันนิดหนึ่งนะครับ ชิปนี่นะฮะว่าแพนะฮะก็ตามท้องเรื่องนะฮะสวยงามนะฮะรอย remark เงาๆนะฮะยังอยู่ครบหมดเลยนะครับเนี่ย remark อยู่ครบนะฮะแห้งๆสวยๆจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็พวกตัวสลับ control ก็มีติดมาให้เรียบร้อยตามสไตล์รถปีใหม่รุ่นใหม่นะฮะมีมาให้ครบเลยนะครับนี่นะฮะสวยนะครับ SK135SR นะครับอ่ะเปิดดูปั๊มกันนิดหนึ่งนะครับชึบนี่นะฮะปั๊มก็แห้งๆสวยๆเช่นกันนะสายเสริงไฮดรอลิกไม่มีจุดรั่วซึมนะฮะ O-ring ข้อต่อไม่มีจุดรั่วซึมเลยนะครับแห้งมากๆนะฮะตัวนี้นะครับ นี่หล่อสวย KOBELCO นะครับกล้องหลังมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะฮะ safety จัดเต็มนะครับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเปิดดูแผงด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับ นะฮะตามสไตล์โกเบนะฮะในส่วนของพวกแผงหม้อน้ำของเขาเนี่ยนะฮะเขาจะมีตัวตะแกรงนะฮะดักพวกเศษขยะนะฮะเศษวัสดุที่หน้างานของเราเนี่ยไม่ให้ไปอุดตันแผงหม้อน้ำของเขานะฮะเขาก็เลยทำตัวนี้เนี่ยติดมาให้เรียบร้อยเลยก็ถือว่าดีมากๆกรองอากาศหม้อแบตเตอรี่อยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะฮะก็ถ้าเกิดจะสวิตช์ตอนเช้าก่อนการใช้งานเป่าลมเนี่ยก็เปิดฝั่งนี้แล้วก็สวิตช์ฝั่งนี้ได้เลยนะครับนี่นะฮะ SK135SR นะฮะ-3นะครับสวยมากนะคันนี้นะครับบอกเลยนะฮะอ่ะดูภายในกันหน่อยนะครับ ปึ๊บนี่ สภาพหน้าตาภายในนะฮะประมาณนี้เลยก็ถือว่าสวยมากนะคันนี้นะครับเบาะเบิกก็ไม่ได้มีรอยฉีกขาดอะไรนะครับตัวนี้นะฮะหน้าจอของเขาก็แน่นอนเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับสวยงามนะฮะนี่นะฮะกล้องหลังชัดแจ๋วนะฮะดูง่ายใช้งานได้ง่ายมากๆเหมือนหน้าจอโทรศัพท์เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลอง test ปั๊มกันนิดนึงนะฮะ test พวกระบบการใช้งานนิดนึงนะครับเดี๋ยวกดตัวให้ดูก่อนนะครับ นี่นะฮะลอยได้นิ่มๆสบายๆนะครับอันนี้คือลองรอบต่ำสุดให้ดูนะลูกค้าครับก็กดตัวได้สบายๆชิวๆเลยนะฮะพวก control เนี่ยนิ่มนะฮะตามไม้ตามมือนะครับ นี่นะฮะ รอๆนะครับ สวิงขวาซ้ายนะครับตามไม้ตามมือนะฮะ กวักบูมเข้าออกนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวลองตัวเดินกันบ้างนะครับ เดินหน้านะฮะ ถอยหลังนะครับ เดินหน้านะฮะบิดตัวข้างขวานะครับ ดึงกลับนะฮะบิดตัวข้างซ้ายนะครับ นี่นะฮะก็สู้แรงดีมากๆนะตัวนี้นะครับเดินหน้าถอยหลังปกติบิดตัวไปมาสู้แรงได้ดีปกติเลยเอาไปเนี่ยพร้อมลุยนะฮะตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปด้านบนฝาเครื่องกันบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดฝาเครื่องดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันต่อนะครับไปเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับนี่นะครับพอเปิดฝาเครื่องยนต์ออกมานะลูกค้าครับเราก็จะเครื่องยนต์นะเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะฮะวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องของเขาเนี่ยตัวนี้นะฮะจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์มิตซูบิชินะฮะ D04EG นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องมิตซูนะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าสภาพเครื่องนะฮะค่อนข้างมากริบมากๆนะฮะตามสไตล์ปีนะฮะตามสไตล์รุ่นของเขาเลยที่เป็นรุ่นใหม่นั่นเองนะครับเดี๋ยวไม่เชื่อนะฮะเดี๋ยวลองเข้าไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับไป นี่นะครับอย่างที่ได้แจ้งไปนะฮะแห้งๆสวยๆทุกจุดเลยนะพวกจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตามประเก็นนะฮะโอลิงหัวฉีดเนี่ยนะฮะไม่มีจุดรั่วซึมเลยประเก็นเทอร์โบก็เช่นกันนะไม่มีจุดรั่วซึมนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยนะฮะก็ทำงานได้แน่นนะฮะนิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะครับออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับตัวนี้นะฮะนี่นะฮะสภาพด้านบนนะครับหน้าตาประมาณนี้นะฮะด้านหลังบูมนะฮะไม่มีรอยร้าวรอยดามนะรุ่นตัวนี้นะครับนี่นะฮะหล่อๆเลยนะครับสเปคเนี่ยบอกว่าจัดเต็มนะครับตัวนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถขุดนะฮะ KOBELCO SK135SR-3 YY07 คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยนะฮะก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะแล้วก็พวกปั๊มตัวเดินเครื่องของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะฮะที่สำคัญออปชั่นเนี่ยจัดเต็มมากๆนะตัวนี้นะครับค่อนข้าง full option เลยไม่ว่าจะเป็นออปชั่นของเขาที่เป็นอาร์มยาวพิเศษนะลูกค้าครับลายหัวกระแทกที่มีมาให้เดิมๆจากโรงงานแบบนี้นะฮะและก็สเปคใบแท็กของเขา ที่เป็นใบแท็กใหญ่ด้วยนะครับโหค่อนข้างคุ้มมากๆนะฮะถ้าเกิดท่านไหนสนใจนะฮะต้องรีบจับรีบจองนะออปชั่นแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับแล้วก็ค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่ล้านกลางๆนะลูกค้าครับไม่แพงนะสำหรับออปชั่นแบบนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้นี้กับประตู KOBELCO SK135SR-3 YY07 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ